เออ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นิลุยและก็เอฟ
ค่ะ
ซี บ้านแสงทองทุกคนนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะ กำลังสิครับเป็นหน่วยกล้าตายกลับบ้านก่อนหมู่พี่น้องเพราะว่าทีมงานกำลังไล่สดอยู่นะคะบ้าน
กับด่วนกับด่วน
กับด่วนเบื้องต้นยี่สิบหกอาจจะยกเลิกไปก่อนเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นจังซี่เนาะพี่น้องก็สิยกเลิกไปก่อนเราน่าจะมีอะไรแค่ยี่สิบห้าเพราะว่ายี่สิบห้าน่ะขายตั๋วไปแล้วนะคะ
อ่า
กสิกลับบ้านก่อนพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นไปฮอดเช้านี่ลุยกสิไปซื้อของ เพื่อที่จะไปซอยผู้อพยพ
อืม
อ่าเพิ่นกติดต่อมาทั้งเจ้าภาพเก่ากระโทรมาทั้งหมู่
ครับ
ที่เป็นพยาบาลอยู่หมู่ที่ทำงานข้าราชการกระโทรมาพี่น้องว่า
เจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่เออ
เจ้าของที่อยู่พื้นที่นั่นล่ะ
เออ
ว่าเพิ่นขาดแคลนหยังแน่อยากได้หยังแน่
อ่า
ก็เลย น้ำหนาน้ำน้ำหนาทับของบ้านแสงทองนะคะทีมงาน เอฟ ซี เฮาทีมงานบ้านแสงทองเฮาล่ะค่ะด้วยพร้อมด้วยแคทมี่
ครับ
แคทมี่ก็ไปล่อแล้วก็มีผู้บริจาคอ่าล้านเข่าที่อยู่ปทุมราชบริจาคมาสิบสองสอบเลยได้พี่น้อง
อ่า
บ้านมีน้ำอยู่หันลอยแพ็กแล้วว่าสันเบื้องต้นเฮาก็สิไปเก็บคือพรุ่งนี้นะคะตอนเช้านี้ลุยจะซื้อของยวมเพอเลิง ฮอดประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดโมง
อืม
ก่อนที่จะออก
พี่น้องอำเภอเลิงเฮา
ข้าวสารอาหารแห่งต่างๆพี่น้องอำเภอเลิงเฮาถ้าอยากบริจาคติดต่อผ่านไลน์นี้ลุยได้
เดี๋ยวสิคืนมันให้
เดี๋ยวใจน้องนิ้งขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะติดต่อผ่านไลน์นี้ลุยว่าอยากร่วมบริจาคอะไรบ้างแล้วก็เบื้องต้นบ้านหินเหล็กไฟนะคะอ่าพี่หญิงประสานงานมาว่าสีไปอ่าบอกอันคุยกับพการก็คือจะประกาศว่าบ้านเฮ้าผู้ใดอยากสีเขาไปร่วมซอยอ่าในเบื้องต้นหาถามไปแล้วพี่น้องที่แรกว่าจะเอาข้าวสวยไปเบิด
อ๋อ
อืม
เพราะว่าคือว่าอยากเขาเจ้ากินข้าวสวยแต่เพิ่นว่าส่วนมากกินข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาดีก็ดีนะว่าสั่นเพิ่นว่าเพราะว่าตำบักหอกบักฮุ้งเพิ่นว่า
อ่า
อ๋อ
อ่า
กินข้าวเหนียวหลักก็กินง่ายพี่น้องก็ใส่ห่อใส่ห่อกินง่ายอ่าโอเคก็เลยจะเอาเป็นข้าวเหนียวนะคะ
พี่น้องเขาถามมาอีกว่า ทำไมเมื่อส่งของไปไม่กลัวอันตรายเหรอเขาบ่ได้ลงไปในพื้นที่ของคำว่าความเสี่ยงครับ
อ่า แมนบ่ได้ไปในพื้นที่ของความเสี่ยงพี่น้องคืออย่างอุบล อยู่บุญทลิกอยู่อย่างเพิ่นเพิ่นมาร่วมกันคือ
อยู่ดี
อพยพมาอยู่เดช
ครับ
อยู่เดชมีติดต่อมาสองจุดนะคะแล้วก็ อยู่ศรีสะเกษ ก็ติดต่อมาอ่าเบญจลักษ์
อืม
อ่ามาอยู่โรงพยาบาลเบญจลักษ์อพยพออกมาจากกันทะลักกับอย่างอพยพมาอยู่โรงพยาบาลเบญจลักษ์
อืม อ่า
นะคะที่ที่ติดต่อมานะคะมูเป็นพยาบาลอยู่หันพี่น้องอาจารย์ลงหันอยู่ตรงนั้นคนที่อพยพมาประมาณ สองพัน คน
อืม
ทั้งเด็กหน่อยเด็กเล็กเด็กแดงอันเพิ่นว่าอันยุยเอ้ยอัน พ่อทหารมาไปอัน อ่าคืออพยพได้แล้วไปเอาเด็กหน่อยแล่นออกจากบังเกอร์แต่ที่โตนแห้งมาสั่นเพิ่นว่า ป่าละกาอยู่สุรินทร์นะคะที่ที่พื้นที่หนักเลยก็คือสุรินทร์ที่เพิ่นติดต่อมาบางพื้นที่ หน่วยงานรัฐไม่ใช่ว่าไม่เข้าช่วยเข้าช่วย แต่ว่ามันไม่ทั่วถึงนะคะ
คนเยอะ
แมนเพราะว่าคนหลายนะคะพี่น้อง
มันก็ต้องเกิดการรวมแรงรวมใจกันทั้งสี่ละพี่น้องบางท่านบางคนกันนะไอ้รัฐบาลอยู่ไหนรัฐอยู่ไหนคือทุกคนต้องช่วยกันก่อนในเวลานี้
แมน แมนคือเฮาเฮาซอยเฮาซอยแบบใดใดเฮากะซอยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนกะบ่เป็นน้ำท่วมเพราะเป็นอีหยังทีมงานเฮานี่กะไปซอยคือกันพี่น้องคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เกิดเหตุสงครามขึ้นเฮากับบ่ฮู้เนาะว่าสิมีแบบจั่งซี้ก็บ่เคยพอดอกเกิดมาก็เคยพอแหละพี่น้อง เพราะเราช่วยอะไรได้ช่วยซอยหยังกันได้ ไปทั่วถึงได้ ไปพี่น้อง ไม่กลัวค่ะว่าแต่ได้ซอยพี่น้อง
เอฟ ซี ก็เป็นห่วงคุณนิลุยหลาย
เออเป็นห่วง
เป็นห่วงพี่น้องกับทักมาหลาย
เบื้องต้นที่โอนไปเป็นอุปกรณ์การแพทย์แล้วก็มีร้านอ่าอุปกรณ์การแพทย์บริจาคมาและนิลุยบริจาคไปแล้วเบิดอ่าทั้งค่าน้ำมันทั้งเบิดหมื่นหนึ่ง
อืม
แล้วนิลุยก็จะบริจาคเงินตัวเองอีกหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
อืม
สาธุครับ
เพื่อสมทบทุนพรุ่งนี้นะคะ เอากันพี่น้องเดินทางกลับ ซอยกัน
ซอยกัน
ไผทีบอบอมีกำลังบวากันพี่น้อง ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ออกไปให้คน
คอยแช่เนาะ
แมน
เห็น
บางท่านบางคนก็อยากสมมติว่าคุณเห็นเฟซเห็นไลน์มือนี่
แมน
ติดต่อฝ้าวติดต่อมาพี่น้องในละแวกใกล้เคียงว่าสิเป็นเรื่องหรือไซอีหมองนึง
อ่า
อำนาจระหว่าง
อำนาจ
อำนาจ
ทางที่เราจะเดิน
จะไปเอาข้าวที่อำนาจนะคะเพราะว่าปทุมราชร้านที่ปทุมราชเพิ่นเอาไว้
อืม อืม
ซอยสมทบเข้ากับสิไปแวะเอา หรือว่าผ่านทางนี้หรือจะผ่านทางอ่าเรื่องนกท่าอำนาจผ่านอุบลนะคะใครที่อยากร่วมสมทบก็คือพี่ยุมองนีมองนีเด้อแวะเอาน้ำพีเนี่ยสมทบได้นะคะ
อ่า
เจอกันร่วมด้วยช่วยกัน ซอยพี่น้องเศร้าไทยเฮ้าพี่น้อง
ครับ
คนไทยบ่ซอยกันไผสีซอย ซอยกันซอยใดซ้ำใดก็ซอยพี่น้องขา
แม่นแล้ว ครับ
พาวแสงทอง
แมนค่ะ ซอยกันนะคะ คนไทยซอยกัน
ครับ
เล็กๆน้อยๆคนละห้าบาทสิบบาท หรือถ้าใครมีน้ำจิตน้ำใจที่มากกว่านั้นก็ยินดีน้อมรับไว้
ยินดีครับ
ค่ะ เพื่อกระจายยังศูนย์อพยพต่างๆ
ถูกต้อง
ที่กำลังเกิดเหตุการณ์อยู่ณขณะนี้
ครับผม
และก็อีกอย่างหนึ่งมือนี้แจ้งอีกสักหนึ่งรอบ
ครับ แจ้งอีกสักหนึ่งรอบว่ายังไงครับ
ค่ะ การแสดงในค่ำคืนนี้ไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จะแบ่งไปยังศูนย์อพยพต่างๆ
อ่า
นะคะให้กับพี่กับน้องคนไทยของเฮาที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็มอบพิเศษพี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าสิเป็นทางคณะลิเกของคุณซันวงศธร
แมนค่ะ
พร้อมกับทีมงานแพรวพราวแสงทองร่วมเป็นกำลังใจร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะครับอ้าวในช่วงแรกๆแม่เว้านัวหัวมวนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เว้านัวหัวมวนกันในช่วงแรกคือเกาถือว่าเซินส่วนพี่เซินส่วนน้องเข้ากลุ่มปิดเฮ้ามือนี่ตัว
ค่ะ แมนค่ะ
มื อจังไหนมือนี่แต่งตัวงามงาม
แต่งตัวงามได้รับบทหนักมือนี้คุณตาสาธุ
เออเป็น คือเป็นคุณหญิงคุณนายแท้
คุณหญิงคุณนายแหละเนาะ
อ่ะยังไงครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตแจ้งอีกสักหนึ่งรอบ
อีกสักหนึ่งรอบ
ค่ะมื้อนี้ในวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
วันนี้จริงๆเราจะเป็น คอนเสิร์ตลิเกปะทะหมอลำซิ่ง
ครับ ถูก
นะคะแต่ว่าด้วยความที่สถานการณ์บ้านเมืองของเฮามันบ่ปกติ
มันไม่ปกติถือว่าอยู่ในช่วงที่เกิดสงครามนะครับระหว่างนี่ละคือพี่น้องตามติดตามข่าวเมื่อนี้พวกเข้าทีมงานแพรวพราวแสงทองก็ยังขอเป็นกระบอกเสียงและเป็นกำลังแรงใจให้พี่ให้น้อง
ค่ะเกิดเหตุ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับพี่น้องทั้งที่อยู่ตอนนี้อยู่ศูนย์อพยพต่าง
ค่ะอยู่ติดชายแดน
ๆอยู่ติดชายแดน
ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ทุก ถูกต้อง ครับผม
นะคะในค่ำคืนนี้ทีมงานแพรวพราวแสงทองของเฮาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือถึงจะเป็นกำลังเล็กๆแต่ทีมงานแพรวพราวแสงทองของเราก็เต็มใจและยินดีที่จะช่วย
ครับ วันนี้รายได้ส่วนหนึ่งจากการไลฟ์สดนะครับรายได้ส่วนหนึ่งจากการไลฟ์สดเท่ากับสิแบ่งปันให้พี่ให้น้องพรุ่งนี้แม่นิลุยแล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองนะครับกสิพากันซื้อของนะครับไปที่ศูนย์อพยพต่างๆที่ต้องการ
ค่ะ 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 แมนค่ะ
อ่าบว่าสิเป็นทางอุบลศรีสะเกษ
ค่ะ
นะครับแถวสุรินทร์
หรือว่าผู้ใด
ตอนนี้ ครับ
ที่มีกำลังนะคะอยากจะช่วย
อ่า ครับ
นะคะอยากจะช่วยสนับสนุนหรือช่วยบริจาคบ่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม
ครับ น้ำดื่ม
ค่ะข้าวสารอาหารแห้งต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ
ทุกอย่าง
ค่ะก็สามารถติดต่อทางทีมงานแพรวพราวแสงทองของเราได้
ครับ
หรือว่าสันกติดต่อทางศูนย์ช่วยเหลือต่างๆได้คือกันค่ะคุณตาสาธุ
สำหรับพี่น้องที่อยู่ใกล้ละแวกนั้นนะครับอยากจะซื้อหรืออยากจะซื้อพวกเครื่องอุปโภคบริโภคนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปให้ด้วยตนเองก็ได้คือกัน
ได้คือกันค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าอยากมาห่วมน้ำพวกเข้าก็ได้คือกัน
ได้คือกันหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะผู้ที่บ่สามารถที่สิเอาเครื่องดื่มอุปโภคบริโภคมาได้
ครับ ครับ
ค่ะรับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้
ครับ
มีแรง อ่ามีแรงกำลัง
ถูก
เนาะอยากจะซอยเหลือคนไทยนำกันค่ะก็สามารถโอนผ่านบัญชีของทีมงานแพรวพราวแสงทองของเฮาได้เงินทุกบาททุกสตางค์ของทีมงานแพรวพราวแสงทองในตัวบริจาคนี้ถึงมือผู้อพยพแน่นอนค่ะ
แมนครับ ครับ ครับ ถึงทุกบาทนะครับ
ถึงทุกบาททุกสตางค์
ครับผม
ไม่พอเดี๋ยวทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยทีมงานลิเกซันวงศธรโจ๊กตืมใส่อีก
จกเติมใส่อีกบ่มีการเข่ามกเข่าหอเฮาแน่นอนครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ บ่มีการเขาโมกเขาหอของเฮาแน่นอนอีหลี
เพราะว่าเฮาสิบ่หากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น
แมนค่ะ
นะครับฝากพี่ฝากน้องน้ำกันแล้วกัน
ค่ะจังใดคนไทยนำกันเนาะหักกันแพ่งกัน
นะครับ ฮักกันแพ่งกันครับพี่น้องนะครับสวัสดีด้วยนะครับด้านหน้าเวทีตอนนี้ก็ล้นหลามกันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับมีแต่โต๊ะนะครับคนยังไม่มา
กำลังทยอยกันเข้ามาเพิ่นกับบ่ฮู้คือกันว่าตอนนี้เฮาสิเฮ็ดอีหยังแน่
แมน ครับ
ค่ะคุณตาสาธุจังใดก็ขอฝากไปอีกจักหนึ่งรอบนะคะผู้ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้วมีน้ำจิตน้ำใจอยากบริจาคซอยเหลือคนไทยของเฮานะคะก็สามารถบริจาคเข้ามาได้ที่เลขบัญชี ตามที่ทางเพจของท่านได้โพสต์ลงไปนะคะหรือว่าผู้ใดจากบริจาคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มก็สามารถบอกได้คือกันค่ะทีมงานแพรวพราวแสงทองของเฮากับพร้อมที่จะนำของของทุกท่านไปบริจาคให้ถึงศูนย์อพยพ
ครับ
ทุกทั่วไทยกันเลยทีเดียวเนาะเออค่ะ
อย่างแน่นอนนะครับอ่ามื่อนี้ขอความร่วมมือจาก เอฟ ซี บ้านแสงทองเฮานะครับขอความร่วมมือนำหลายๆเด้อแม่
ค่ะ ว่า
เนื่องด้วยสถานการณ์ทางชายแดนมือนี้นะครับมันบ่ปกตินะครับขอความร่วมมือจาก
ค่ะ
เอฟ ซี ที่มาหน้างานนะครับงดไลฟ์สดถ่ายคลิปลงคลิปด้วย
ค่ะ ใช่
นะครับถือว่าอยู่ในกลุ่มปิดเท่านั้นบ่เป็นอย่างถือว่าเบิงได้นะครับมือนี้ของงดไว้ก่อนหรือว่าพี่น้องอยากถ่ายไว้กะขอให้ลงมือหนาซะนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์มือนี้มันบ่ปกติ
ค่ะ แมนค่ะ ค่ะขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขอความร่วมมือด้วย
ค่ะแจ้งอีกสักหนึ่งครั้งเนาะท่านใดที่รับชมอยู่ณขณะนี้ก็ขออนุญาตงดถ่ายทอดสดหรือว่าการถ่ายคลิปเง่าเผื่อไปลงนะคะขออนุญาต
นะครับ ครับ ครับ
ไว้จากกรถ่ายเก็บไปลงมือหนาได้อยู่ค่ะคุณตาสาธุเนาะแต่สำหรับมือนี้สถานการณ์หนึ่งด้วยเนื่องด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
แมน ถูกครับ
นะคะสองกะให้เกียรติผู้อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดของเฮานำ
แมนครับ
กำลังใจ ดีๆส่งถึงที่ ชายแดน พวกผมขอเป็นตัวแทนชาวไทย สานแพรวเจาะจง ส่งกำลังใจ ให้ทหาร แดนไกล ผู้กล้า
ภาพฝังใจจำส่งกำลังใจ ให้ทอทหาร จำให้กำลังใจ ให้ทอ ทหารไทยอดทน สู้ ทนบากบั่นคนไทยนั้นไม่บ่น ส่งให้กำลังใจสุขล้น ทั่วลา
ขอ ส่งใจให้ กับนายทหาร สั่นส่งใจให้ กับนายทหาร ที่โดนรุกรานเรื่องรบ ให้บ้านเมือง เรียบง่ายได้สงบ ทุกอย่างสยบ ด้วยปัญญา
ถึงไม่ได้ไปรบด้วยแต่ก็ช่วยท่านได้ ขอส่งกำลังใจ วิ่งแจน คนไทยต้องคิดเสียชีวิตทั่วแคว้นบ้างก็เสียแขนเสียขา
ขอให้น้องพี่ครั้งนี้ปลอดภัย พี่น้องชาวไทยทั้งพ้องไร้สดคืนนี้ ให้พี่น้องพ้นความหม่นหมองเถิดหนา มีกำลังใจ ส่งให้ทุกท่าน ผมมีกำลังใจ ส่งให้ทุกท่าน แพรวพราวน้องสัน ส่งมา
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีทางโซเชียลนะครับ บ้านเมืองเราตอนนี้เกิดวิกฤตที่ค่อนข้างที่ไม่อยากให้เกิดเลยนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับทางชายแดนของเรานะครับขออนุญาต ทุกคนนะครับที่มาชมหน้าเวทีวันนี้จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็พี่น้องทางไลฟ์สดนะครับไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทางชายแดนสักชั่วครู่ครับผมขอยืนไว้อาลัยด้วยหน่อยครับ ขอบคุณครับ ไลฟ์สดวันนี้นะครับจริงๆแล้วเราก็นั่งคุยกันว่า เราจะไลฟ์ต่อดีไหมเพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้บ้านเมืองเราค่อนข้างที่รุนแรงนะครับยังไงก็ชาวไทยนะครับเราส่งกำลังใจแบบเต็มที่ ครอบครัวท่านใดทางชายแดนที่ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยสะเทือนใจมากๆนะครับดูตามโซเชียลแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆเราเองก็แสดงความเสียใจด้วยแต่วันนี้ไลฟ์สดทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยกับน้องสันนะครับเราตั้งใจว่าไลฟ์สดเราก็ต้องใช้จ่ายกับทีมงาน
ครับ ครับผม
แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับเราอยากจะนำหนึ่งนำเงินอีกหนึ่งก้อนนะครับส่วนหนึ่งมอบให้กับพี่น้องทางชายแดนอาจจะไม่ได้ไปด้วย
ครับ
ด้วยตัวของพวกเราแต่ตอนนี้เราส่งกำลังใจไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวส่งเงินไปด้วยนะครับและเดี๋ยวแพรวกับซันก็จะทำเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราได้ส่งตัวแทน
ครับ
นะทีมงานแพรวพราวแสงทองร่วมกับลิเก คุณซันวงศธรนะคะให้ผู้จัดการนิลุยได้เดินทางไปก่อนแล้วเพื่อที่จะนำสิ่งของไปบริจาคพร้อมกับการร่วมสมทบทุนจากทางด้านไลฟ์สดของเราในรอบนี้ในครั้งนี้และก็ในด้อม
ครับ
เอส พี ตอนนี้ก็ได้ สี่หมื่นเก้าพัน
อ่าเพิ่งเปิดเลยนะครับ
เก้าพันเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นประมาณ ห้าหมื่น บาทเสียงประมือให้กับด้อม เอส พี ด้วยค่ะ
อันนี้มาจากแฟนคลับด้อม เอสพี
ค่ะ
แพลซันนะครับแล้วก็อีกหลากหลายจำนวนเลยนะครับทางบ้านแสงทองแฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านตอนนี้ทยอยบางท่านอยากจะมามากแต่เราบอกว่าเราก็เกิดวิกฤตขนาดนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราทำกลุ่มปิดเราคุยตกลงแม่ตกลงกันก็อีกจำนวนหนึ่งช่วยเหลือทางชายแดนด้วยและยังชมได้สดได้ปกติท้องเรื่องลิเกเหมือนเดิมนะครับยุพราชสามร่าง
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ต้องทำการแสดงอย่างเต็มที่
ครับผม
นะครับด้วยอาชีพของเรานะครับอีกจำนวนหนึ่งที่เราอยากทำบุญเราก็ตั้งใจทำ
ใช่ครับ
นะครับยังไงก็ยืนไว้อะไรแล้วก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับแต่ยังไงเชื่อได้ว่าชาวไทยเรารักกันครับเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะเนาะ
ใช่ ค่ะ
ส่งกำลังใจให้กันครับ
ใช่แล้วก็ถือว่า ศิลปินไม่ว่าจะเป็นลิเกและก็หมอลำวันนี้ก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญด้วยเราได้ร่วมเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันสำหรับคนไทย
ครับ
เราทำเราทำตามกำลังที่เรามีนะคะซึ่งแฟนคลับแฟนเพลงกับบถิ่มบ่ป๋านะคะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้องหลายๆสายนะคะพี่น้องบ้านฮักของบ้านแสงทองหรือว่าบ้านฮักของเอพีหรือว่าบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในรอบนี้ด้วยนะคะส่งกำลังใจให้และก็เรามีแผนที่จะไลฟ์สดอีกวันที่ยี่สิบหกแต่เราคุยกันแล้วว่าเราจะของงดนะคะ
ครับ ครับผม เราจะของงดนะครับ
ของงดก่อนนะเพราะว่าที่จริงมือนี้เขาได้แพลนไปแล้วซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะนำรายได้ในในลิเกรอบนี้แบ่งทำบุญและก็แจ้งแฟนคลับด้วยนะคะไลฟ์สดของวันที่ยี่สิบหกเราจะเลื่อนออกไปก่อน
ครับ ครับจริงๆแล้วเป็นละครเพลงนะครับเราก็ตกลงกันแล้วนะครับเอาไว้รอว่าจะลงวันไหนนะครับแต่ณตอนนี้ครับพี่ทหารของเราทุกๆคนที่ได้ฟังอยู่นะครับเราติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับรู้พี่ๆคือรั้วของชาติสู้เพื่อชาติต้องพัดพาจากครอบครัวไปรักษาชาติบ้านเมืองเราเอาไว้นะครับเป็นกำลังใจอย่างเต็มที่นะครับพี่ๆทหารทุกคนนะครับวันนี้ครับในท้องเรื่องอะไรดีครับผม
นะคะ
ในท้องเรื่องยุทธราชสามร่างครับ